กราบทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องยูทูบของบ่าวจิตร บ้านโคกอีกแล้ว ทักทายสบายดีบรรยากาศตอนสวยๆ เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8 โมงครึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวจิตรกำลังจะเดินทางไปพระมหาราชวังเนาะ ก็คือจะเดินทางไปอาลัยเนาะ ไปถวายอาลัยแด่การจากไปของพระสมเด็จพระพันปีหลวงเนาะ หรือว่าพระราชินีของคนไทย หรือว่าพระมารดาพระแม่ของประสบนิกรชาวไทยทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นได้สวรรคตไปแล้วในเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ชาวไทยก็ได้รับข่าวร้ายเนาะ รับข่าวร้ายแบบยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือพระองค์ท่านเนาะ พระราชินีได้สวรรคตไปแล้วเนาะ ก็เฮ็ดให้พี่น้องชาวไทยก็ได้รับความโศกเศร้าเสียใจไปเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ในฐานะที่บ่าวจิตรเป็นคนลาวเนาะ เป็นคนลาวที่ได้มาอาศัยอยู่ประเทศไทยกะโดนเนาะพี่น้องเอ้ย มาอาศัยอยู่ประเทศไทยก็เป็น 10 กว่าปีได้เนาะ บ่าวจิตรก็มีความผูกพันเนาะ มีความฮักประเทศไทย ฮักพระมหากษัตริย์ของไทย ถ้า FC ท่านใดที่ติดตามบ่าวจิตรมาตั้งแต่แรกๆ ก็สิฮู้เนาะว่าบ่าวจิตรนี่เคยเติบโตเนาะ เป็นเด็กน้อยที่เติบโตอยู่ฝั่งไทย เคยฮ่ำเฮียนอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตรเฮียนตั้งแต่ ป.1 จนจบ ม.3 เนาะ ก็เฮียนอยู่ไทยก็เป็น 10 กว่าปีเนาะ มันก็มีความผูกพัน มีความฮักพระมหากษัตริย์ของไทยเนาะ ในฐานะที่บ่าวจิตรก็เป็นประชาชนคนลาวที่ได้มาอาศัยอยู่ประเทศไทยในการทำมาหากินเนาะ มาอาศัยประเทศไทยในการเฮ็ดงาน และที่นี่บ่าวจิตรจะเดินทางไปถวายอาลัยเนาะ เดินทางไปแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ของไทย ต่อประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้บ่าวจิตรจะเดินทางไปด้วยเรือเนาะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าบ่าวจิตรนี่บ่เคยเดินทางจักเทื่อ เพราะว่าบ่าวจิตรเป็นคนย้านเนาะ เป็นคนย้าน ย้านหลง ย้านไปบ่ถืกแน่เนาะ แต่ว่าครั้งนี้นะบ่าวจิตรจะลองเปิดประสบการณ์ใหม่พี่น้องเอ้ย จะเดินทางไปด้วยเรือเนาะ เดินทางไปด้วยเรือ ตอนนี้บ่าวจิตรก็อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพู้นแหละ จะเข้าไปซื้อตั๋วบ่อนนั่นเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อแนวใดเนาะ บ่าวจิตรก็บ่เคยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิแพงหรือบ่ ค่าไปนี่เนาะ ค่าโดยสารเดินทางไปโดยเรือ อันนี้ก็เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ของบ่าวจิตรเนาะ เดี๋ยวบ่าวจิตรจะถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งว่าระหว่างการเดินทางนี่บรรยากาศมันจะเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ย เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่เนาะ ก็คือจะเดินทางไปพระมหาราชวังเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจิตรจะเดินทางไปเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงจะเข้า 9 โมงแล้วเนาะ เพื่อไปฮอดพุ้นก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ จากที่บ่าวจิตรได้ศึกษามา จากท่าเรือพระราม 5 ไปพระมหาราชวังเนาะ ไปลงท่าเรือท่าหยังว่าท่าเตียนเนาะพี่น้องเอ้ย ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຈິດກຳລັງຈະເດີນທາງເຂົ້າໄປຊື້ຕົ໋ວເນາະ. ກໍຕ້ອງບອກເລີຍວ່າ ຄັ້ງນີ້ເປັນຄັ້ງແລກຂອງບ່າວຈິດເນາະ ທີ່ເດີນທາງໄປຜູ້ດຽວເນາະ ກໍມີຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ ມີຄວາມຢ້ານແດ່ເນາະ. ທ່າເຮືອພະລາມ 5 ດຽວຈະເດີນທາງເຂົ້າໄປຊື້ຕົ໋ວກ່ອນ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຈິດ ຊຶ່ງວ່າຄັ້ງນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກຂອງບ່າວຈິດເນາະ ທີ່ຈະເດີນທາງໂດຍເຮືອ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ສຳຄັນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຈະຢຸດຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າປິດຫຼືບໍ່ເນາະ ທ່າເຮືອນີ້ ບ່າວຈິດກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າຈະມີເຮືອແລ່ນຜ່ານຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄືຊົງງຽບໆ ຕອນນີ້ກະມີແຕ່ບ່າວຈິດຢູ່ໃນນີ້ ກະຄືແບບມີຄວາມຕັ້ງໃຈເນາະ ບ່າວຈິດກະລຸກຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆ ມີຄວາມຕັ້ງໃຈວ່າຢາກຈະໄປຖວາຍອາໄລແດ່ພະອົງທ່ານເນາະ ໄປສະແດງຄວາມຈົງຮັກພັກດີ. <sighs> ໂອ້ເນາະ ແຕ່ຕອນນີ້ກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເດີນທາງໄປຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນກະເລີ່ມສວຍແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີເຮືອມາຈອດຢູ່. ນີ້ເນາະ ບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ລິມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ ທ່າເຮືອພະລາມ 5 ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາເນາະ ຢູ່ທີ່ລິມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ບ່າວຈິດມາກະບໍ່ເຫັນໃຜເນາະ ກໍໜ້າຈະຜິດຫວັງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜ້າຈະຜິດຫວັງ. ທີແລກບ່າວຈິດຕັ້ງໃຈວ່າຈະມາເດີນທາງໄປດ້ວຍເຮືອດ່ວນເຈົ້າພະຍາເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກະຢູ່ທີ່ລິມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ນີ້ ທີແລກວ່າຈະຕັ້ງໃຈເນາະ ຕັ້ງໃຈລຸກຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆເນາະ ບ່າວຈິດກໍໄດ້ ອໍ ແຕ່ວ່າຕ້ອງກັບຜິດຫວັງນະມັ້ງເນາະ. ກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວລະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍເລີ່ມສວຍແລ້ວ ຍັງບໍ່ເຫັນເຮືອມາທຽບທ່າຢູ່. <laughs> ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກະມານັ່ງຢູ່ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າທ່າເຮືອເພິ່ນໜ້າຈະບໍ່ເປີດໃຫ້ບໍລິການເນາະມື້ນີ້ ເພາະວ່າບໍ່ເຫັນມີໃຜຢູ່ບ່ອນນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຈິດກໍບໍ່ຈັກຊິຖາມໃຜເນາະ ກະຄືເພິ່ນໜ້າຈະບໍ່ໃຫ້ບໍລິການນັ້ນແຫຼະເນາະ ໜ້າຈະປິດບໍລິການ. ທີແລກບ່າວຈິດມີຄວາມຕັ້ງໃຈເນາະ ມື້ນີ້ບ່າວຈິດຕື່ນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆ ຕັ້ງໃຈວ່າຢາກຈະເດີນທາງໄປເນາະ ເດີນທາງໄປຖວາຍອາໄລແດ່ພະລາຊິນີຂອງໄທເນາະ ສົມເດັດພະພັນປີຫຼວງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນກໍຄືເມື່ອວານນີ້ເນາະ ທີ່ພີ່ນ້ອງຊາວໄທໄດ້ຮັບຂ່າວຮ້າຍເປັນຄັ້ງຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ ເປັນຄັ້ງໃຫຍ່ອີກຄັ້ງໜຶ່ງກໍວ່າໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນັ້ນກໍຄືສູນເສຍພະແມ່ຂອງພະສົກນິກອນຊາວໄທໄປເນາະ. ບ່າວຈິດກໍຕ້ອງຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈຢ່າງສຸດຊຶ້ງເນາະ. ນີ້ກະບໍ່ຄິດວ່າມັນຈະເປັນຄວາມຈິງເນາະ. ບ່າວຈິດກະເບິ່ງຂ່າວ ເບິ່ງຂ່າວກະບໍ່ຄິດວ່າມັນຈະເປັນຄວາມຈິງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພະອົງທ່ານໄດ້ຊົງສະຫວັນຄົດໄປແລ້ວເດີເນາະ. ກະບ່າວຈິດກະໃນຖານະທີ່ເປັນປະຊາຊົນຄົນລາວເນາະ ກະສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳພີ່ນ້ອງຊາວໄທເນາະ. ບ່າວຈິດກະເປັນຄົນລາວເນາະ ທີ່ໄດ້ມາອາໄສຢູ່ປະເທດໄທກະຫຼາຍປີ ມັນກະມີຄວາມຜູກພັນເນາະ. ບ່າວຈິດກະມີຄວາມຜູກພັນເນາະ ມາອາໄສຢູ່ປະເທດໄທກະຫຼາຍປີ ມາຢູ່ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆເນາະ. ບ່າວຈິດນີ້ມາຢູ່ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆ ມາຮຽນເນາະ ມາຮຽນຢູ່ຝັ່ງໄທເປັນ 10 ກວ່າປີເນາະ. ບ່າວຈິດກໍໄດ້ຮັບເອົາຄວາມຮູ້ ໄດ້ຮັບເອົາຈິດໃຕ້ສຳນຶກຂອງຄົນໄທມາເຕັມໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ທາງຄູອາຈານຝັ່ງໄທເພິ່ນກໍໄດ້ປູກຝັງເນາະ ປູກຝັງວ່າໃຫ້ຮັກຊາດສາສະໜາພະມະຫາກະສັດເນາະ. ເຊິ່ງວ່າບ່າວຈິດເນາະ ກະເປັນຄົນລາວທີ່ມາຮຽນຢູ່ໄທ ກະໄດ້ຮັບເອົາຄວາມຮູ້ນັ້ນມາເຕັມໆເນາະ. ມັນກະມີຈິດໃຕ້ສຳນຶກເນາະ ມີຄວາມຈົງຮັກພັກດີຕໍ່ພະມະຫາກະສັດຂອງທາງຝັ່ງໄທເນາະ ມີຄວາມຮັກປະເທດໄທເນາະ ຮັກຊາດສາສະໜາພະມະຫາກະສັດ. ທາງຄູອາຈານທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນໄດ້ບອກສອນບ່າວຈິດເນາະ ເພິ່ນຈະປູກຝັງໃຫ້ເດັກນ້ອຍໄທນີ້ ໃຫ້ເດັກໄທນີ້ມີຄວາມຮັກຊາດສາສະໜາພະມະຫາກະສັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຊິ່ງວ່າບ່າວຈິດກໍໄດ້ຮັບເອົາຄວາມຮູ້ນັ້ນມາເຕັມໆເນາະ ເອົາເພິ່ນປູກຝັງມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆເນາະ ມັນກະເປັນເອງມັນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈິດໃຕ້ສຳນຶກເຮົາເນາະ ມັນກະມີຄວາມຈົງຮັກພັກດີຕໍ່ພະອົງທ່ານເນາະ ຕໍ່ພະມະຫາກະສັດຂອງໄທ. ເຊິ່ງວ່າພະພັນປີຫຼວງນີ້ເພິ່ນກະເປັນທີ່ຮັກຂອງຄົນທັງໂລກເນາະ ທົ່ວໂລກກະຮ່ວມໄວ້ອາໄລແດ່ພະອົງທ່ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ່ວມໄວ້ອາໄລແດ່ການຈາກໄປຂອງພະອົງທ່ານເນາະ. ບ່າວຈິດກໍຕ້ອງຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈຢ່າງສຸດຊຶ້ງເນາະ. ຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈຫຼາຍ. ມື້ນີ້ກະຕັ້ງໃຈໄວ້ວ່າຢາກຈະເດີນທາງໄປຖວາຍອາໄລແດ່ພະອົງທ່ານເນາະ, ແຕ່ວ່າບ່າວຈິດຄືຊິບໍ່ມີວາສະໜາ ກະຄືບໍ່ໄດ້ເດີນທາງໄປເນາະ. ທີແລກວ່າຕັ້ງໃຈວ່າຈະເດີນທາງໄປໂດຍເຮືອເນາະ, ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນກະສວຍແລ້ວເນາະ, ເລີ່ມສວຍແລ້ວ, ບ່າວຈິດກະຕ້ອງທຳງານ. ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກະຄືຈະບໍ່ໄດ້ເດີນທາງໄປເນາະ, ກະຄືຈະຜິດຫວັງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມັນກະເລີ່ມສວຍແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເນາະ, ຈັ່ງໃດບ່າວຈິດກະຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈຢ່າງສຸດຊຶ້ງຕໍ່ການຈາກໄປຂອງພະສົມເດັດພະພັນປີຫຼວງ ພະລາຊິນີ ພະມານດາ ພະແມ່ຂອງຄົນໄທເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຂໍໃຫ້ພະອົງທ່ານສະເດັດສູ່ສະຫວັນຄາໄລເດີເນາະ. ບ່າວຈິດກະຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳຄົນໄທເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໄດ້ຮັບຂ່າວຮ້າຍແບບຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ ແບບກະທັນຫັນເລີຍ.
ก็คือจะเป็นประมาณนี้เนาะ บ่าวจิตตั้งใจไว้ว่าจะเดินทางไป แต่ว่าก็คือสิบ่ได้ไปแล้วล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ออกมาเว้า ออกมาถวายไว้อาลัยตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ บ่าวจิตก็รู้สึกตกใจอยู่เด้ ตกใจเสียใจอยู่ได้เนาะ ที่พระองค์ท่านได้จากไปแบบกะทันหันเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะ ซึ่งว่าพระองค์ท่านก็มีความดีความงดงามแบบหลายเนาะ ก็เป็นที่ฮักของคนทั้งโลก แล้วก็ปวงชนชาวไทยเบิดสู่ผู้สู่คน เอ้าเนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ บ่าวจิตก็ผิดหวัง ก็คือจะบ่ได้เดินทางไปแล้วล่ะเนาะ ก็ขอร่วมไว้อาลัยแด่พระองค์ท่านไว้ ณ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ขอให้พระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ เอาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวจิตก็มีประมาณนี้เลยเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจิตแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจิตพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็คือบ่ได้เดินทางไปพี่น้องเอ้ย ผิดหวังเนาะ